สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับน้องFRANKY กันอีกแล้ว นะครับ วันนี้ผมจะมา สวดมนต์ ไหว้พระนั่นครับ โอ้
ก็ ดีๆตั้งใจดีๆนะครับ เราจะมาสวดมนต์ เป็นพระคาถาบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดร ห้ามหาวนะ
อ้าวไม่กินหมาไปแล้ว
เวลาสวดมนต์ต้องทำอะไรบ้าง ต้องตั้งใจใช่ไหมตั้งใจดีๆนะครับ ห้ามเกาห้ามยุกยิกเข้าใจไหม ต้องนั่งนิ่งๆแล้วก็ตั้งใจสวดดีๆตั้งใจฟังที่ป๋าพูดด้วย โอเคนะครับถ้าเราสวดมนต์เยอะๆเราจะได้อะไร
บุญเยอะๆ
ใช่ไหม พูดดังๆพูดดัง
เราจะได้บุญเยอะๆ
ๆโอเคต้องสวดเสียงดังๆไหม
สวดเสียงดังๆสิครับ
โอเค เดี๋ยวทุกท่านก็สวดกับFRANKYได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคพร้อมนะ กราบพระก่อน
1 2 9 3
อย่าทำเล่นห้ามทำเล่นไม่เอา โอเคตั้งใจนะครับ นะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาละตั้งใจดีๆนะครับเราจะสวดพระคาถาบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดร เตรียมตัวตั้งใจ โยอริโย
โยอริโย
มหาเถโร
มหาเถโร
อะระหังอภิญญา
อะระหัง
ทะโล
อภิญญาทโล
ปฏิสัมภิ
ปฏิสัมภิ
ทัปปัตโต
ทัปปัตโต
เตวิชโช
เตวิโช
พุทธสาวโก
พุทธสาวโก
พระหูเมตตา
พระหูเมตตา
ทิวาสโน
ทิวาสโน
มหาเถรา
มหาเถรา
นุสาสโก
นุทาสโก
อะมะตันเยวะ
อะมะตันเว
เยวะ
เยวะ
สุชีวติ
สุชีวติ
อภินันที
อภินันที
คุหาวะนัง
คุหาวานัง
โสโลกุตตะโล
โสโลกุตโล
นาโม
นาโม
อัมเหหิ
อัมเหหิ
อภิปูชิโต
อภิปูชิโต
ไม่เอาอย่าทำเล่นอย่าทำเล่น
ไม่ผมไม่ได้ทำเล่นมันเลยจริง
ต่อนะตั้งใจดีอิทะฐานู
อิทะฐานู
ปะมาคัมมะ
ขับมาคัมมะ
กุสะเลโน
กุสเลโน
นิโยชะเย
ลิโยชเน
ชะเย
ชะเย
ปุตตะเมวะ
ปุตตะเมวะ
ปิยังเทสิ
ปิวังเทสิ
มะคะพะลัง
มะคะพลัง
วะเทสติ
วะเทสติ
ปะระมะสา
ปะละมะสา
ลีลิกะธาตุ
ลีลิกะธาตุ
วชิรัญจา
วชิลัญจา
ปิวานิตัง
ปิวาลิตัง
โสโลเกจะ
โสโลเกจะ
อุปปันโน
อุปันโน
เอเกเนวะ
เอเกเงเกวะ
หิตังกะโร
กิตังกะโล
อะยังโนโช
อะยังโนโช
ปุญญลาโภ
ปุญญลาโภ
อัปปะมัตโต
อะปะมะโต
พะเวตัมโพ
พระเวธัมโพ
สาธุกันตัง
สาธุกันตัง
อนุกะลิส
อนุกะลิส
สามะ
สามะ
ยังวะเรนะ
ยังวะเลมะ
ยังวะเรนะ
ยังวะเลนะ
สุภาสิตัง
สุภาสิตัง
โลกุตตะโร
โลกุตตโล
จะมหาเถโร
จะมหาเทโล
เทวตานะ
เทวตานะ
ระปูชิโต
รับบูชิโต
โลกุตตะระ
โลกุตตระ
คุณังเอตัง
คุณังเอตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
มิตังสัทธา
มิตังสทา
มหาเถรา
มหาเถรา
นุภาเวนะ
บุพา
นุภาเวนะ
นุภาเวนะ
สุขังโสถี
สุขังโสถี
ภวันตุเม
ภวันตุเม
กราบสามครั้งก่อน เอาละเมื่อกี้เราสวดอย่างยาวนะครับสวดเป็นบทสวดคาถาบูชาหลวงปู่เทพอุดรอย่างยาววันนี้จะสวดอย่างสั้น ครั้งที่หนึ่งนะ
โอเค
ตั้งใจนะครับสวดแบบสั้นนะ โลกุตโล
โลกุตโล
จะมหาเถโร
จะมหาเถโล
อหังวันทา
อหังวันทา
มิตังสัทธา
มิตังสัทธา
เมตตาลาโภ
เมตตาลาโภ
นะโสมิยะ
นะโสมิยะ
อหะพุทโธ
อหาพุทโธ
โลกุตโล
โลกุตโล
จะมหาเถโร
จะมหาเถโล
อหังวันทา
อหังวันทา
มิตังสัทธา
มิตังสัทธา
เมตตาลาโภ
เมตตาลาโภ
นะโสมิยะ
นะโสมิยะ
อหะพุทโธ
อหาพุทโธ
โลกุตโล
โลกุตโล
จะมหาเถโร
จะมหาเถโล
อหังวันทา
อหังวันทา
มิตังสัทธา
มิตังสัทธา
เมตตาลาโภ
เมตตาลาโภ
นะโสมิยะ
นะโสมิยะ
อหะพุทโธ
อหาพุทโธ โลปุตโล
จะมหาเถโร
จะมหาเถโร
อหังวันทา
อหังวันทา
มิตังสัทธา
มิตังสัทธา
เมตตาลาโภ
เมตตาลาโภ
นะโสมิยะ
นะโสมิยะ
อะหะพุทโธ
อาหะพุทโธโลปุตโล
จะมหาเถโร
จะมหาเถโร
อหังวันทา
อหังวันทา
มิตังสัทธา
มิตังสัทธา
เมตตาลาโภ
เมตตาลาโภ
นะโสมิยะ
นะโสมิยะ
อะหะพุทโธ
อาหะพุทโธโลปุตโล
โลกุตตโล
โลกุตโล
เอาใหม่
โลกุตโล
จะมหาเถโร
จะมหาเถโร
อหังวันทา
อหังวันทา
มิตังสัทธา
มิตังสัทธา
เมตตาลาโภ
เมตตาลาโภ
นะโสมิยะ
นะโสมิยะ
อะหะพุทโธ
อาหะพุทโธโลปุตโล
โลกุตตโล
โอ้ยลืมทุกครั้งเลย นิสังมิยะ
โลกุตตโลกัน
โลกุตโล
จะมหาเถโร
จะมหาเถโร
อหังวันทา
อหังวันทา
มิตังสัทธา
มิตังสัทธา
เมตตาลาโภ
เมตตาลาโภ
นะโสมิยะ
นะโสมิยะ
อะหะพุทโธ
อะหะพุทโธโลปุตโลกุตโล
จะมหาเถโร
จะมหาเถโร
อหังวันทา
อหังวันทา
มิตังสัทธา
มิตังสัทธา
เมตตาลาโภ
เมตตาลาโภ
นะโสมิยะ
นะโสมิยะ
อะหะพุทโธ
อะหะพุทโธ
ครั้งที่9เมื่อกี้จำได้ไหม
ไม่ได้
โลอะไร
โลกุตโล
จะมหาเถโร
จะมหาเถโร อิสังมิ
อหังวันทา
อหังวันทา
มิตังสัทธา
มิตังสัทธา
เมตตาลาโภ
เมตตาลาโภ
นะโสมิยะ
นะโสมิยะ
อะหะพุทโธ
อะหะพุทโธ
ละเราสวดครบ9รอบแล้วถ้าสวดครบ9รอบทุกครั้งก็จะดีทุกวันเข้าใจไหมครับ กราบ3ครั้ง
จบยัง
กราบ3ครั้งก่อนเร็ว
นี่มีอะไรจะบอก
เอาละ
ไฟมันก็จะดับแล้ว
ไอ้ท่านผู้ชมที่ได้ชมอยู่เป็นไง
สนุกไหมครับ เอ้ย ก็มีบุญเยอะไหมครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
เดี๋ยววันหลังเพื่อนจะมาสวดมนต์กันใหม่ใช่ไหม
นะ ภาษาอังกฤษคือ please
<laughs> เดี๋ยวพบกับน้องFRANKY ในบทสวดมนต์ใหม่ๆใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้จะมาสวดมนต์เรื่อยๆใช่ไหมแล้วชุดนี้เลอะอะไรเนี่ยสีอะไรจำได้ไหมเนี่ยสีที่เลอะอยู่เนี่ย
สีทอง
สีทองมาจากอะไร
สีทองมาจาก
ลงมามองไม่เห็น
สีทองมาจาก
เราไปทำอะไรมาล่ะ
ทาสี
ทาสีเหรอ
ทาสีพระ
กี่วัดละกี่วัดละเยอะไหม
ผมว่าเยอะมาหลายวัดแล้ว
ไหมครับ
แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ไปมานานแล้วครับ
โควิดใช่ไหม ช่วงโควิดเราก็ต้องอยู่บ้าน
ตั้งแต่ 2020 ตอนนี้มาถึง 2021 แล้ว
โอ้ยเราเพิ่งไปก่อนโควิดไงจะไม่ได้เหรอที่พระองค์ใหญ่ๆไง
ใช่
วัดบึงลัทธิวันไงจำได้ไหมพระองค์ใหญ่
ใช่ที่มีร้านกาแฟจำได้ไหมครับตอนนั้นอ่ะ
ๆทานบารมีใช่ไหม
ใช่
ก็เราก็จะไปถ้ามีโอกาสก็จะไปพาFRANKY ไปทาสีวัดบ่อยๆใช่ไหม
ป๊าป๊ามีอะไรจะบอกพ่อละ
อะไรครับ
ตานะคือจ่อยใช่ไหม
อืม
ไม่ตานะ
อืม
บอกว่าที่นั่นน่ะมีเพื่อนใหม่
เหรอ
พี่เอ็ม
เหรอที่ไหน
ก็ที่ ไปนอนวัดน่ะที่นั่นล่ะ
อ๋อที่แล้วก็ที่วัดบึงลัทธิวันน่ะเหรออ๋อเพิ่งไปสวดมนต์ด้วยดิใช่ไหม
ใช่
สวดถึงกลางคืนเลยป่ะไม่ง่วงเหรอ
ใช่
ง่วงไหม
ไม่
เขาสวดถึงกี่โมงอ่ะถึงเช้าเลยป่ะ
ไม่ครับ
อ๋อพี่ไปนอนก่อนใช่ไหม
แต่มีวันหนึ่งนะก่อนจะกลับใช่ไหมครับ
อ๋อ อืม
สวดถึงก่อนเช้าเลย
เหรอ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
แล้วพี่กี้สวดด้วยป่ะ
ได้
เหรอโอเคงั้นสวัสดีครับท่านผู้ชมกันเลยเดี๋ยวก็เจอใหม่คลิปหน้า
สวัสดี ครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอันนี้กินใน EP 1 อันนี้คือ EP 2 นะครับ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย